สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดี เพื่อนๆ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชม ช่อง YouTube ครับ มาต่อกันครับฝั่งนี้ครับ มาดู เจ้า ตัวเล็กกันหน่อยครับ แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็น รถที่ เป็นเจ้าตัวเล็กแล้วก็รถขุดแล้วก็ รถเกี่ยวข้าวครับ ก็จะจอด อยู่คนละฝั่งครับ แล้วก็เป็นรถที่ ต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงครับ พวก คีบอ้อยครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นรถขุดคูโบต้าครับคันเล็กครับ U15-3 ครับ ตัวนี้ก็เหมาะในงาน พวกงาน วางท่อประปาครับ หรือว่างานก่อสร้างงานแคบๆครับนี่ ตัวนี้ก็ รุ่นใหญ่มาหน่อยครับ U55 ครับ เราพาไปดูรถเกี่ยวข้าวดีกว่า ตัวนี้ก็จะเป็น MU เอ้ยไม่ใช่ MU L5018 ครับติดคีบครับ ติดอุปกรณ์ คีบอ้อยครับ ของ คูโบต้าเป็นเครื่องคีบของ ตาช้างครับ ตัวนี้ก็เป็นคีบจากโรงงานเลยนะ สามารถเอาไปใช้งานได้เลยครับ ไปใส่ ถ่วงหลังครับนี่ครับ เป็นกล่อง ถ่วงน้ำหนักครับ400 กิโล ตัวนี้เป็น L5018 คีบไว้ ดูกันไปยาวๆครับ โอ้นี่ครับเจอแล้วครับคันนี้ มาจอดทางนี้ครับ เป็น MU 5702ครับ นี่ครับ ตัวจริงของเจ้า MU 5702ครับ เป็นรุ่นใหญ่ครับสำหรับเจ้า รุ่นซีรีส์ MU ครับนี่5702มี57 55แล้วก็49ครับ ตัวนี้นี่ ใหญ่มากเลยครับ ขนาดก็น่าจะเท่ากับ70 70หรือว่า85ครับนี่ครับ ความใหญ่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น รุ่นที่ พัฒนามาจาก เจ้ารุ่นน้องอย่าง MU55 ครับเพราะว่า จะเป็นเกียร์แบบ เดินหน้าถอยหลังแบบ Synchro Shuttle นี่ คูโบต้าก็ระบบเกียร์ก็ คล้ายๆกันครับ เกือบทุกรุ่นครับ อาจจะมีแตกต่างกันบ้างแค่ ตำแหน่งของ คันเกียร์หรือว่า คันอุปกรณ์ เปิดปิดก็อาจจะ วางสลับที่กันเฉยๆตามขนาดรถครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง4สูบเทอร์โบครับ Direct Injection ครับ ข้างหลังนี่ เหมือนกันเลยครับ3รุ่นครับ ระหว่าง49แล้วก็55แล้วก็57ครับนี่ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่าเพราะว่ามันย้อนแสง ดูกันไปยาวๆครับ ตัวนี้ก็ข้อแตกต่างระหว่าง 55 กับ 57 ก็ ตัวนี้ก็ มีเกียร์เดินหน้าถอยหลังแบบ Three-Go Shuttle ครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เปลี่ยนไปครับเพราะว่า มีกรอง โซล่าเพียงตัวเดียวครับ ส่วนเจ้า 55 นั้นมี2ตัว ก็ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันครับ ต้อง ข้อมูลรายละเอียดเชิงลึกต้องไปถาม ช่างครับหรือว่าถามวิศวกรครับว่า เหตุผลที่เขา ตัดออกไปคือ เป็นเพราะเหตุใด อุปกรณ์ที่ติดมากับรถก็จะมี นี่ครับ ชุด ใบมีดหน้าครับ แล้วก็ ตัวนี้จะมีเหล็ก ถ่วงน้ำหนักมาให้เลยครับด้านหน้าแล้วก็ เขาเรียกอะไรเวทถ่วงน้ำหนักครับไม่ใช่เหล็ก เวทถ่วงน้ำหนักครับด้านหน้า แล้วก็เวท ด้านหลัง ด้านหลังนี่ใส่2ก้อนเลยนะครับ2ก้อนนี้น่าจะ100 โลครับ เพราะว่าก้อนละ50 โล สองข้างก็200 โลครับ ดูกันไปยาวๆครับ รถเกี่ยวข้าวก็มีนะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็น DC 70 G Plus ครับ คุยกัน ตัวนี้จะเป็นรถใหม่นะครับ แล้วก็จะมีรถมือสองนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นมือสองครับ รถมีเพียบเลยครับ จะพาเดินชมทั่วเลยครับนี่ โซนนี้จะเป็นมือสองครับ M5000 SU มี60มี70มี95อันนี้ก็เป็นมือสองครับ BC 95 GM เป็น 95 แล้วก็ 85 ครับ เดี๋ยวจะพาไปดู อุปกรณ์ต่อพ่วงครับ พาเดินทัวร์เลยครับวันนี้ครับ อยู่ที่ศูนย์คูโบต้า อันนี้เป็น โรตารี่ครับนี่ <coughs> มี เยอะแยะมากมายครับหลายรุ่นครับ นี่ครับ อันนี้เป็นชุด ripper ครับ เอาไว้เจาะดินแข็งครับ ฝา ripper ใหญ่มากครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับรถนี่ครับ เหมาะสำหรับ M8540 M9540 แล้วก็ M108S ใหญ่ ripper 3ขา ตัวนี้ก็เป็นเครื่องปลูกอ้อยครับ อุปกรณ์เยอะมากครับ แล้วแต่ว่า ท่านใด ชอบแบบไหนครับนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผานรุ่นใหม่ครับ DS 245-6M ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ผานที่ ใส่กับเจ้า L50 ครับ หรือ 60 ก็ได้ครับ แล้วแต่ ชอบครับว่า ชอบแบบไหน ตัวนี้จะเป็นผานแยกกระทู้นะครับ เป็น ของใครของมันนะ ขนาดใบจานก็ 24 นิ้วครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น DS 246 Heavy ครับ เป็นผานกวง ตัวนี้ 22 ก็น่าจะเป็นของ L40 ครับ L40 L36 อันนี้ตัวใหญ่ก็น่าจะเป็น DS267L จะเป็นของ 85 85 ขึ้นไปครับ M85 แล้วก็มีแท็กยางครับ เกี่ยวข้าว ดูกันไปยาวๆครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมารีวิว ศูนย์ คูโบต้าให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ เดี๋ยวช่วงท้ายก็จะให้เบอร์ ติดต่อสอบถามไปครับเผื่อ ท่านใดที่สนใจแล้วก็ อยากทราบรายละเอียด เรื่องรถ รุ่นต่างๆ สามารถสอบถามได้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเล็กครับ B2140S มี 2 2140 2440 แล้วก็ 2740 ครับ มี 3 รุ่นครับ ระบบน่าจะเหมือนกันครับต่างกันที่ ขนาดแรงม้าครับ แล้วก็ตำแหน่ง คันเกียร์ก็อาจจะ วาง ต่างกันมี ต่างกันนิดหน่อยครับ สำหรับชาวไร่หรือว่า ท่านใดที่ ทำไร่อ้อยครับนี่ครับ เหมาะมากครับเจ้าตัวเล็กนี่ เอาไว้ มุดร่องอ้อยครับ ไปพรวนดินร่องอ้อยครับแล้วก็ ใส่ปุ๋ยครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ออฟฟิศครับ ศูนย์บริการ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดู สาวๆด้านในครับ พามาชม นี่เลยครับ เป็น เจ้าหน้าที่ ฝ่ายขายแล้วก็ ดูแลลูกค้า พี่มีเบอร์โทรติดต่อไหมครับ เวลาสมมติว่าเขาจะขอข้อมูล โบชัวก็ได้ครับ เผื่อ มีท่านผู้ชมท่านใดครับสนใจแล้วก็ อยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับรถรุ่นต่างๆครับ ก็สามารถ ติดต่อสอบถามได้เลยครับ เอาชื่อด้วยก็ได้ครับ
ขออนุญาตครับ
ครับผม
ขอเป็นหนัง
ครับ นึกว่ามีคันใหญ่ด้วย รุ่น135
อ๋อไม่มีครับ
เห็นจอดอยู่แต่ที่นู่น
ครับ
นี่เป็น บรรยากาศภายในศูนย์บริการครับ เดี๋ยวขอวางกล้องแป๊บหนึ่งนะ สำหรับท่านใดที่ สนใจหรือว่า อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ รถคูโบต้าครับก็ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยว เบอร์โทรครับ 085 681 8899 พี่ทศพรครับสินแสง ติดต่อได้เลยครับ หรือว่าอยากทราบข้อมูลการดาวน์การผ่อน หรือว่า ขั้นตอนในการ ออกรถหรือว่าอยากจะได้รถนี่ต้องทำยังไงครับ ติดต่อได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ช่อง น้องใหม่ใจรักด้วยนะครับ เดี๋ยวให้เบอร์อีกทีครับ 085 ครับ 681 8899 ครับ ที่ทศพรครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม